แล้วยกให้เพื่อนลูกเบื่อแล้วยากเดี๋ยวไปชี้ว่ายกให้เอง เอายกให้เพื่อนง่ายๆย่อยกแล้วดู ถึงมันอยู่ไกลมันก็เป็นสเต็ป
สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้เรามา ดู เหลี่ยมซ้อมน้องโฟกัสนะครับอายุ15 ปีนะครับ เหลี่ยมที่ซ้อมนี่คือซ้อมลากเข้าหน้าเน็ตนะครับสมมุติว่าเป็นตะกร้อเดี่ยวนะครับ เบื้องต้นนี้ต้องลุกทำยังไงครับหน้าเน็ตครับ จะลากเข้าหน้าเน็ต step การลากยังไงนะครับ โดย เซียนง KVP นะครับแล้วก็น้องโฟกัส KVP คุณพ่อลูกนะครับ ที่สนามนี้ก็จะมีน้องฟิล์ม วัดมกุฏนะครับแล้วก็ น้องโก้นาหลวง นะครับแล้วก็ฝั่ง น้องอานะครับ ตะกร้อในสายเลือดนะครับ ซ้อมลูกลากนะครับ ลากทำหน้าเน็ต step การลากนะครับสมมุติเป็นตะกร้อเดี่ยวนะครับ พื้นดีครับนะครับแต่ว่า กำลังนะครับ กำลังขา คือถ้าไม่ ซ้อมเหลี่ยมทำเหลี่ยมลากนะครับ ก็จะไม่รู้นะครับว่าลูกสองนี่โอ้ลูกนี้ครับ อันนี้ผมมาถ่ายช่วงท้ายๆแล้วนะครับน้องซ้อมตั้งแต่ เที่ยงนะครับตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วนะครับ หลายร้อยลูกแล้วนะครับ พื้นดีครับเสิร์ฟดีนะครับแต่ลูกทำน้องโฟกัสยังไม่มีนะครับ ทีนี้ก็คุณพ่อ ต้องมา train นะครับว่าสไตล์การลากทำ step การลาก หน้าเน็ตลูกสองต้องให้ถึงหน้าเน็ตนะครับ เลือกทำนะครับ ขยันซ้อมอย่างนี้ทุกวันนะครับ พัฒนาไวนะครับน้องโฟกัส ส่วนสูงนี้โหไม่พูดถึงนะครับ80กว่าแล้วนะฮะ เมตร80กว่าแล้ว อายุเพิ่งจะ15ย่าง16นะครับ ล็อกข้อเท้านะครับลากขึ้นมาลูกนี้ซันแบ็กนะครับนี่ครับ สไตล์การลาก แล้วก็จะมีน้อง ฟิล์มนะครับเสื้อดำ โก้เสื้อเหลืองนะครับ ครึ่งรอบนะครับลูกนี้ ลูกทำนี่พยายาม คือ step การทำนะครับสังเกตนะครับว่าลูกหน้าเน็ตต้องได้นะครับ ลูกที่สองครับลูกที่สอง โฟกัสลูกที่สองนะครับนี่ครับหน้าเน็ตอย่างนี้ครับ ถือว่าดีนะ ซ้อมลากเข้ามาหน้าเน็ตนะครับ พื้นดีเสิร์ฟดีนะครับเหลือแต่ลูกทำเท่านั้นเองนะฮะ เลือกทำลูกหน้าเน็ตนะครับ ถ้าพูดถึงตะกร้อเดี่ยวเนี่ยลูกเขียวต้องสำคัญมากนะครับสมมติว่าถ้ายกมาหน้าเน็ตแล้วมันหล่นเข้ามานะครับ ขาฝ่าเท้านี่เวอร์ มีถือว่าทีเด็ดนะครับ แล้วก็ตะกร้อเดี่ยวนี่บางทีส่วนสูงขนาดนี้นะครับหน้าเน็ตไม่ต้องพูดถึงนะครับ ง่ายๆนะครับ น้องฟิล์มมาดิ น้องฟิล์มกับโก้ไป ฟิล์มนี่ต้องทำหัวเป็นหลักใช่ไหม เพราะว่า ทำขาเมื่อวานเนี้ย ลากเข้ามาเตะครึ่งรอบติดเน็ต นะครับ
เขาว่าฝนที่ตกหนัก
นะครับที่สนามพุทธบูชานี่ก็จะมีซ้อมแบบนี้แหละครับทุกวันนะครับ ในช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะครับสนามอื่นหรือว่าสวนสาธารณะอาจจะปิดนะครับ แต่ว่าทางพุทธบูชาก็เปิดซ้อมนะครับใครว่างๆก็เรียนเชิญนะครับ ผมให้ดูนะครับบรรยากาศนะครับนี่ครับ วันนี้มีนัดกันนะครับช่วงเย็นๆนะครับหลวงพี่ป้างก็จะมานะครับ แล้วก็เสือเล็กเขียงหมูกับน้องแบงค์นครปฐมนะครับก็จะมาซ้อมเหมือนเดิมนะครับ ปีศาจช่วงนี้ก็จีบเหลี่ยมอยู่นะครับถ้าเหลี่ยม ติดเหลี่ยมไหนก็จะมาอะไรประมาณนี้นะครับปีศาจบอกนะครับ ทีนี้ก็มาต่อนะครับต่อจากน้องโฟกัสแล้วก็เป็น ใครนะฮะตอนนี้ ก็น่าจะเป็นน้องฟิล์มกับน้องโก้นะครับ อายุเท่ากันหมดนะครับ15นะครับ เมื่อวานนี้ผมแจ้งอายุผิดนะฮะ15แล้วนะครับ นะครับนี่ก็เสียหนง KBP นะครับพ่อน้องโฟกัสนะครับ ก็จะมา train นะครับ เสียหนงก็เป็นนักกีฬาที่ชอบเซปักตะกร้อแล้วก็ถือว่าฝีเท้าดีนะครับโอ้โหครึ่งรอบครับ นะครับ เป็นเหลี่ยมซ้อมนะครับพุทธบูชานะครับ มีสนามให้พร้อมทุกอย่างนะฮะ ครึ่งรอบนะครับตรงนี้ไม่ข้าม นะครับก็ เพียบพร้อมนะครับช่วงนี้ก็จะใกล้เข้าหน้าฝนนะครับ สนามที่มีโดมให้เล่นอย่างนี้ครับว่างๆก็เรียนเชิญนะครับ คือผมแจ้งข้อมูลนะครับน้องทั้งสองคนนะฮะน้องโก้กับน้องฟิล์มนี้จริงๆแล้วเป็นตะกร้อเดี่ยวทั้งคู่นะครับ พื้นฐานนี้แจ้งเกิดที่สนามพุทธบูชานะครับตั้งแต่เด็กนะครับ แต่อายุ6 ขวบ 7 ขวบนะครับ หลักๆน้องทั้งสองก็จะมีลูกเสิร์ฟเป็นหลัก นะครับทีนี้ก็จะมาซ้อมเป็นตะกร้อยืน 2-2 double นะครับเป็นตัวทำนะฮะ นะครับน้องก็จะอาวุธหลักก็น่าจะครึ่งรอบเป็นหลักนะครับ ซ้อมเปิดนะครับแล้วก็ยกนะ จุดเด่นคือเป็นตะกร้อเดี่ยวทั้งคู่นะครับ อันนี้เบื้องต้นต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับว่าเมื่อก่อนที่เปิดสนามพุทธบูชาแรกๆนะฮะที่ยังไม่มีโดมนะครับ น้องสองคนนี้ก็ถือว่าเป็น คือมีผลงานนะครับในสายเดิมพันนะฮะ เดี่ยวแล้วก็เป็นตัวชงนะครับไม่มีใครเป็นตัวทำนะครับ ตอนนี้โยนให้นะครับสังเกตว่าเปิดเห็นไหมครับยัง ไม่ชิน 2-2 นะฮะนะครับ เติบโตจากสาย เดี่ยวนะครับทั้งคู่ครับ ก็มาฝึก 2-2 นะครับ อันนี้คือบรรยากาศนะครับที่สนามพุทธบูชานะครับตอนนี้อากาศดีมากครับครึ่งรอบครับนะครับ เปิดนะครับ ฟิล์มยกขึ้นมาตรงนี้ห่างนะครับ ไม่ได้ครับ คือเด็กๆสเต็ปการเปิดลูกนะครับแล้วก็สเต็ปการลากนะครับถ้าพูดถึงว่าจะเดินสาย เดิมพัน นะครับต้องศึกษาหรือว่าซ้อมไปทีละ พื้นฐานนะครับเป็นพื้นฐานนะครับ ซ้อมลูกลากนะฮะ สมมติว่าถ้าเราไปลากไปทำลูกหน้าเน็ตอะไรประมาณนี้ครับ นะครับ ก็ ยกขึ้นมา ครึ่งรอบนะครับนี่ครับ ซ้อมเป็นตัวทำ เดี๋ยวไม่นานนะครับผมจะ อาจจะมีคลิปลงให้ได้ชมกันนะครับ น้องฟิล์มน้องโก้นะครับว่าเดี่ยวนี้จะให้โฟกัสที่ลูกเสิร์ฟนะครับว่า ก็มีจุดเด่นมาตั้งแต่เด็กนะครับคือลูกเสิร์ฟนะครับ เพราะเมื่อก่อนที่สนามนี้ไม่ว่ากระติบน้อยโดพุทธบูชานิกบางมดนะครับ เติบโตแล้วก็ได้ประสบการณ์ที่สนามนี้ ตอนนั้นสมัยนั้นน้องฟิล์มกับน้องโก้เพิ่งจะอายุประมาณ 6-7 ขวบนะครับประมาณ 6-7 ขวบ ก็ มาเดาะตะกร้อทุกวันนะครับซ้อมทุกวัน ส่วนมากก็พี่ๆก็จะสอนลูกเสิร์ฟแปรข้ามฟรีนะครับ ก็จะจับท่า แบบลีลาหรือก๊อปปี้ลูกเสิร์ฟอะไรประมาณนี้นะครับ อากาศดีมากครับตอนนี้ก็เปิดนะครับน้องฟิล์มยกขึ้นมาครึ่งรอบนี้ครับ อายุยัง ไม่มากนะฮะ15นะครับ นะครับสังเกตนะครับว่าการเล่น เปิดลูกนะครับ ยังไม่แม่นนะฮะนะครับ เปิดทีเดียวครับ ยกขึ้นมาครึ่งรอบนะครับ หลักๆคือน้องนี่ครับสมมติว่าถ้าเป็นตะกร้อเดี่ยวนะครับลากมาเตะครึ่งรอบนี่ก็ถือว่า หนักนะครับ แต่ว่าทั้งสองคนเนี่ยเสื้อดำนี่คือน้องฟิล์มนี่จะถนัดสมมติว่าเดี่ยวนะครับอาวุธหลักก็จะลากมาก็ตีหัวน้องส่วนน้องโก้นี่ก็จะเป็นลูกปาดแล้วก็ครึ่งรอบนะครับ อายุทั้งคู่ก็ใกล้เคียงกันนะครับ รุ่นเดียวกันนะ เปิดนะครับยกขึ้นมา ครึ่งรอบ นะครับ สังเกตลูกทำถ้ามีบล็อกนี่ไม่ผ่านนะครับแต่ว่าจะเน้นเดี่ยวมากกว่านะครับ นี่ ลูกทำไปก่อนนะครับ นี่ออกนะครับ ยกถือว่ายกห่างนะเตะครึ่งรอบนี้มันต้องยกเข้าไปอีกฟิล์ม นะครับ สวยครับลูกนี้ นะครับพยายามเตะเปิด อย่ากดมากเตะเปิดไว้ก่อน นี่ครับ ยกขึ้นมาครึ่งรอบนะครับนี่ครับ นะครับใครว่างๆก็เรียนเชิญนะครับท่านไหนที่ติดตามทางช่องคัมภีร์ตะกร้อ Channel ทาง YouTube ก็อย่าลืมกดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเพจคัมภีร์ตะกร้อเทพโยคัมภีร์ตะกร้อแล้วก็ อย่าลืมนะครับกดติดตามด้วยนะครับช่วงนี้เพจและเฟซโดนบล็อกชั่วคราวนะฮะ เนื่องจากว่าไลฟ์สดคลิปเจ้าแอมนะครับ อาจจะผิดกฎของชุมชนนะครับ เนื้อหาในคลิปบางทีอาจจะรุนแรงนะครับ เนื่องจากว่าเป็นสไตล์ของแอมนะครับอาจจะถูกใจ FC นะครับ ผลกระทบอยู่ที่เจ้าของเพจนะฮะ เรตติ้งดีนะครับแต่ว่าเสี่ยงที่จะโดนบล็อกนี่แหละครับ ฝากด้วยแล้วกันนะครับ เปิดทีเดียวครับ ยกขึ้นมา นี่ครับครึ่งรอบเหมือนกันฮะ นะครับ น้องฟิล์มนี่ก็จะเป็นตัวยกนะครับ แต่พื้นฐานนี้ยืนยันนะครับว่า สายเดี่ยวครับทั้งคู่ครับ เพราะว่าสนามนี้เนี่ยครับสร้างขึ้นมานะครับรองรับเฉพาะจอมยุทธล่าเดิมพันนะฮะ ถ้าทั้งคู่นี้หายไปนะครับประมาณเป็นปี2ปีนะฮะ ตอนนั้นคือเตะประจำนะฮะซ้อมบ่อยๆนะครับที่นี่นะครับแล้วก็จนมีอยู่ช่วงนึงน้องก็ไปเรียนนะครับที่โรงเรียนวัดมงกุฎกษัตริย์นะครับ แล้วก็ไม่ได้ออกมาเลยนะครับ ก็ติดเรียนอาจจะซ้อมบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ การเดี่ยวก็เลยห่างหายไป นะครับอันนี้น้องก็กลับมานะครับอาจจะกลับมาซ้อมเดี่ยวเหมือนเดิม นะครับเพราะว่าเรามีสนามให้ซ้อมนะครับ มีอุปกรณ์ครบนะครับบ้านอยู่ใกล้สนามนะครับ โอ้ครึ่งรอบลูกนี้ครับ ส่วนเจ้าโฟกัสนี่ก็น่าจะเป็นตัวชงนะครับโฟกัสนะครับ หลักๆนี่เป็นตัวชงแน่นอนนะครับนี่ครับ รุ่นเดียวกันนะครับแต่ว่าส่วนสูงครับนี่ครับ โฟกัสสูงเท่าไหร่แล้วโฟกัส
191ครับ
191แล้วครับ นะครับอันนี้ผมแจ้งข้อมูลผมเดาประมาณ80กว่าๆแล้วตอนนี้91นะฮะนี่ครับ สูงมากนะครับกัส KBP นะครับ ขอบคุณนะครับทุก user นะครับที่ติดตามรับชมทางเพจนะครับอดใจรอนะครับประมาณวันที่สิ้นเดือนนี้นะครับประมาณวันที่10นะครับ10กว่านะครับทางเพจก็จะสามารถไลฟ์สดผ่านเพจได้เหมือนเดิมอย่าลืมรอติดตามนะครับทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ